สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน เหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนเข้ามาก็ต้องขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์นะคะ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ของทุกๆคนที่น่ารักที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ของประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ เรื่องราวอะไรดีๆ โมเมนต์ดีๆ ที่เขียนมาบรรยายนะคะ ให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆ จริงๆจากใจนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างนะคะ มีความสุขกันไหมเอ่ยนะคะ ช่วงนี้ 3 วัน 4 วันที่ผ่านมานะคะ ลงวันละคลิปเองนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังวุ่นวายนะคะ ในการ เดินทางในการพักผ่อนทำนู่นทำนี่อยู่มากมาย ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอะไรที่ลงตัวแล้วนะคะ ก็จะมาอัดคลิปให้เหมือนเดิมนะคะ บ่อยๆ ส่ง energy ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ Random ของเรานะคะ EP ที่ 33 นี้นะคะ เป็นเลขตอง ไม่ใช่เลขตองสิ เลขคู่นะคะ 33 เลข 3 2 ตัวนะคะ ก็เป็นเลขคู่ที่สวยงามมากๆเลยกับ คอนเทนต์นะคะ หัวใจคุณผูกพันกันนะคะ จึงได้มาพบกันในชาตินี้นะคะ ทีนี้เราไม่ได้เปิดนะคะ Romance Angels มาหลายเดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดู Romance Angels กันด้วย เราจะมาทอยลูกเต๋าเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้ Romance Tarot นะคะ ในการทำนายนะคะ กับ Random EP ที่ 33 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ว่า หัวใจคุณผูกพันกันนะคะ จึงได้มาพบกันในชาตินี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ คนคนนั้นระหว่างคุณและเขานะคะ ขอเป็นพลังงานดีๆนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็รับไว้เป็นพลังงาน บวกนะคะ พลังงานดีๆนะคะ ฟังแล้วมีความสุขนะคะ เรามาดูซิว่า หัวใจคุณผูกพันกันจึงได้มาพบกันในชาตินี้นะคะ มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็น8ถ้วยนะคะ 8ถ้วย The Sun นะคะ เป็นไพ่แห่ง ธาตุไฟนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่ ยิ่งใหญ่นะคะ ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆ 6 ดาบ 5 ดาบนะคะ ขออภัย 5 ดาบ คนนี้ต้องเป็นธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นธาตุไฟหรือทุกธาตุก็ได้เนาะ เพราะว่าเป็นแรนดอมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีเรื่องราวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมามากมายในชีวิตนะคะ เหมือนกับว่าผ่านอุปสรรค ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านความเสียใจนะคะ 4 5 ถ้วยนะคะ 4 ไม้เท้า และคุณจะได้แต่งงานกับเขาด้วยเห็นไหมคะ 3 ถ้วยค่ะ 6 เหรียญนะคะ 4 ไม้เท้า 3 ถ้วย แล้วก็ 6 เหรียญ 4 ดาบ 10 ดาบนะคะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน The Hierophant นะคะ การแต่งงานนะคะ การคอมมิตเมนต์กันนั่นเอง ใบสุดท้ายออกมานะคะ เราจะมาดูซิว่า หัวใจคุณผูกพันกันนะคะ จึงได้มาพบกันในชาตินี้นะคะ แน่นอนนะคะ ความผูกพันภายในใจ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในอดีตชาติที่ผ่านมามันผูกพันกันมาตั้งนานแสนนานแล้วทีเดียวนะคะ จะได้10ไพ่10ใบทั้งหมดเป็นไพ่ The Sun นะคะ The Sun ที่เป็นธาตุไฟนะคะ จริงๆมันได้ทุกธาตุ คนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ ต้องประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ต้องมีความหนักแน่นมาก มุ่งมั่นมาก จดจ่อมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะคะ เป็นคนที่มีความคิดต่างนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น มากๆเลยจริงๆ ทำอะไรก็มีความใจร้อน แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณนะคะ แตกต่างกันจากคุณออกไปนะคะ เป็นคนที่สอนคุณในเรื่องของพลังงานหรือว่าความมั่นคงภายในจิตใจที่จะเข้ามานะคะ แม้ว่าอดีตที่ผ่านมา ของเขานะคะ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่เมื่อเขาเจอคุณแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารแล้วก็ ผ่านออนไลน์ได้มาเจอกันก็ได้นะคะ แม้ว่าไกลอยู่ไกลแค่ไหน แม้ว่าคุณจะมีเรื่องราวอะไรกันแค่ไหน คุณกับเขา เขาก็จะมีความรู้สึกผูกพันกับคุณนะคะ เฝ้ารอคอยจากคุณ 5 ดาบคือการเฝ้ารอคอย การพูดคุย การได้ติดต่อสื่อสาร อะไรก็ยังคงมองคุณนะคะ เหม่อลอยมองคุณเพราะอะไร เพราะว่าได้เป็น 5 ดาบนะคะ ดูสิเด็ดดอกไม้นะคะ รักไม่รักนะคะ เธอคุณรักเขาหรือเปล่านะคะ ความผูกพันแม้อยู่ไกลแค่ไหนก็ได้มาเจอกัน ไม่ว่าจะเถียงกันแค่ไหนนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่า ก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ มีคนนู้นคนนี้มาชอบนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะ แน่นอนคุณจะได้แต่งงานนะคะ คุณจะได้แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสนะคะ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็อย่างตรงไปตรงมาด้วยนะคะ The Hierophant ออกมาปิดท้าย คือคุณจะต้องได้เข้าโบสถ์ หรือว่าคุณจะได้ทำพิธีแต่งงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ การเดินหน้าสู่พิธีวิวาห์ ประตูวิวาห์นะคะ การได้เป็นผู้เลือกว่าฉันจะต้องแต่งงานกับคนนี้ คนนี้คือคนที่ใช่ เขาจะมีความจดจ่อมุ่งมั่นอยู่ที่คุณมากๆนะคะ 6 เหรียญ 4 ดาบ 10 ดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงแบบ happy ending มากๆเลยนะคะ ความผูกพันนะคะ จากใจนะคะ 1 ดวงที่รู้สึกว่าได้เรียกร้องนะคะ ภายในจิตใจให้ได้พบกับคนที่ใช่ เป็นรักแท้ที่รอคอยนะคะ มานานแสนนานเหลือเกิน สุดท้ายก็ได้เจอนะคะ แม้ว่าห่างกันแค่ไหนก็จะยังมีความหนักแน่นภายในใจที่ได้มาเจอกันนะคะ เขาจะเป็นคนที่ละเอียดนะคะ ละเมียดละไมนะคะ ในการดูคุณแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างจากภายในจิตใจ มากๆเลยนะคะ แม้ว่าคนสองคนนะคะ จะเจอกันแล้วก็มีความรู้สึกผูกพันกันแล้ว อันดับแรกของ ความรู้สึกนั้นมันใช่แต่ความจริงที่เราจะต้องพิสูจน์กันคือการกระทำคำพูดแล้วก็ระยะทาง เห็นไหมคะว่า แม้ว่าจะมีเรื่องราวนะคะ 8 ถ้วย 8 ถ้วยเป็นคุณรู้สึกว่าคุณสองคนอาจจะมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดกันมากๆเลย อาจจะมีเรื่องราวอุปสรรคอะไรที่ต้องเจอนะคะ กันในช่วงการ take time ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะมุ่งมั่นและจริงจังจะอดทนจะมีแต่คุณเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของเอาชนะหัวใจของคุณให้ได้ มันเป็น energy พลังงานของความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ ไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนนะคะ เพราะหัวใจมันผูกพันเขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหนเด็ดขาด เขาจะพยายามไขว่คว้าให้ได้คุณมาครอบครองนะคะ และเขาก็จะมีความสุข กับการที่ได้เฝ้ารอใครสักคนหนึ่งที่เขาจะรู้สึกมีความผูกพันเหลือเกิน มีการตกหลุมรักกันเหลือเกินนะคะ ตั้งแต่แรกพบที่พบเจอกัน รู้สึกว่ามันประทับใจ มันตึงตราตึงใจมากๆเลยนะคะ และก็ความสัมพันธ์นั้นจะ happy ending มากๆ คือการได้ทำอะไรอย่างถูกต้อง แล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ10ดาบใบนี้เป็น10ดาบที่โรแมนติกมากๆนะคะ เขาจะมา kiss คุณทุกคืนก่อนนอนแน่ๆเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า เป็น10ดาบที่จบลงแบบโรแมนติกนะคะ โดยที่ได้แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนทำอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถึงแม้เรื่องราวที่ผ่านมานะคะ มันจะเป็นอะไรที่ต้องพิสูจน์ใจคนทั้งสองคนนะคะ โดยการฟันฝ่าในเรื่องของความจริงนะคะ หลักของเราที่ดำรงชีวิตอยู่นี่แหละ กว่าจะได้ เจอกันนะคะ รอคอยกันมีเรื่องราวแล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ รอคอยกันได้แต่งงาน การได้เฉลิมฉลอง แล้วก็การได้แบบ มั่นคงต่อกันนะคะ อาจจะต้องมีการรู้สึกของความแยกกันออกไปอีกนะคะ อาจจะได้เจอกันแล้วมี plan ได้แต่งงานหรือว่าอะไรแล้ว อาจจะต้องมีการได้แยกออกไปอีกนะคะ ถึงแยกยังไงมุ่งมั่นยังไง เขาก็จะรู้สึกว่ามีแต่คุณ เป็นการรอคอย เป็นความรู้สึกของการนิ่งก็จริง แต่เขาก็จะมีแต่คุณ ก็รู้สึกว่ามีแต่คุณ แล้วก็อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันเป็นอะไรที่ชัดเจนในเรื่องของการแต่งงาน นะคะ การแต่งงาน การทำอะไรที่มันตรงไปตรงมานะคะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ มันรู้สึกว่าแคลงใจนะคะ หรือว่าไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อะไรที่มันไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจคุณกับเขาผูกพันนะคะ จนได้มาเจอกันในชาตินี้ เป็นคนที่อาจจะมีความเป็นผู้นำนะคะ ระดับผู้นำ ระดับผู้บริหาร ระดับ CEO ได้นะคะ เป็นคนที่มีความคิดที่คิดใหญ่นะคะ คือต้องประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเป็น The Sun แล้วก็เป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆ คุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ แต่คุณสองคนจะมีความ energy ที่ รู้สึกลงตัวและเข้ากันได้ดี แน่นอนการ take time ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันจะต้อง มีระยะเวลา มีปัญหาที่เข้ามาพิสูจน์ใจสองคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูด้วยว่าคนที่เขาเป็นต่างชาติ เขาจะมีทริคในการลองใจเรานะคะ แล้วเราก็ต้องดูแล้วก็ลองใจเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะรู้สึกผูกพันกับคุณมาก ถึงแม้อยู่ไกลแค่ไหน ถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนนะคะ เขาก็จะมีแต่คุณเพียงคนเดียว แล้วรอคอยเพื่อที่จะได้มาแต่งงานกับคุณนะคะ ทำอะไรที่ถูกต้องแล้วก็ตรงไปตรงมา เห็นไหมคะ จดทะเบียนสมรสเข้าประตูวิวาห์ แล้วก็ เป็นอะไรที่นะคะ ให้ดอกไม้แล้วก็คิสคุณก่อนนอนนะคะ ก่อนไปทำงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นความผูกพันที่รอคอยกันมาเจอกันในชาตินี้ แล้วก็รอคอยที่จะได้สมหวังกันในชาตินี้เช่นกันนะคะ กับ Random EP นี้ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไร เรามาดู Romance Angels ไม่ได้เปิด Romance Angels นานมากนะคะ มาดูซิว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไร มาแล้วนะคะ 3 ใบ 2 ใบเลยนะคะ Retreat นะคะ Unrequited Love เห็นไหมคะว่าคุณจะได้แต่งงาน แล้วก็จะได้ไปอยู่ในท่ามกลางที่โรแมนติกมากๆเลย มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ connect กับโลก connect กับถ้อยคำหวานๆ ความโรแมนติกนะคะ กับหัวใจที่ผูกพันกับคุณนะคะ กันในชาติที่แล้ว แล้วก็ได้มาเจอกันนะคะ ในภพชาตินี้นั่นเองนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่เป็น attraction นะคะ ความโรแมนติกของคนสองคนที่รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดนะคะ เข้าหากัน แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน คุณจะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะตัดเขาขาดได้เลยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์นะคะ ต้องตาต้องใจกับคุณมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่แรกพบนะคะ Let's go of control issues นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ เป็นไปตามกาลเวลาแล้วก็เป็นไปตามช่วงจังหวะของชีวิตแต่ละคนนะคะ ช่วงจังหวะของชีวิตของคนเราไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น ปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ แล้วก็ตามวันแล้วก็เวลาของมันนะคะ ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัว Heart to heart conversation นะคะ คุณกับเขาจะสื่อสารกันด้วยหัวใจ คุณสองคนจะอาจจะมีสัมผัสพิเศษนะคะ ด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ เมื่อหัวใจนะคะ ผูกพันนะคะ หัวใจคุณกับเขาผูกพันกัน แล้วก็มาพบกันในชาตินี้แน่นอน หัวใจของคุณจะต้องสามารถสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงกันและกันได้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกภายในใจนะคะ มันเรียกร้องกันมานานแสนนานแล้ว แล้วก็ได้มาเจอกันในชาตินี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งนะคะ เฝ้ารอคอย แน่นอนนะคะ financial and carry on ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราต้องใช้เงินนะคะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นการ take care ตัวเอง แล้วก็การหาเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะ ดำรงชีวิตนะคะ ปัจจัยสำคัญคือขาดไม่ได้เลยเรื่องเงินนะคะ Playfulness นะคะ คุณจะมีความรักที่โรแมนติกแล้วก็ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมากนะคะ บั้นปลายแห่งชีวิตของคุณจะได้พบแต่ความสงบสุขนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า คือต่างคนก็ต่างต้องการแต่งงาน แล้วก็เป็นความรักที่เป็นรักแท้ รักที่ผูกพันกันด้วยหัวใจนะคะ ตัดกันไม่ขาดสักทีหนึ่งแล้วก็ได้มาเจอกันนะคะ มีความรักที่โรแมนติกเหมือนหนุ่มสาวนะคะ ที่ละอ่อนแล้วก็ยังเป็นรู้สึกว่าโรแมนติกอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เจอกันครั้งแรกจนถึงวันนั้นสุดท้ายของชีวิตที่พรากคุณที่พรากธรรมชาติพรากคุณจากเขาออกจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้เลขอะไรนะคะ ที่คุณจะได้พบกันในชาตินี้นะคะ เลข 12 นะคะ Heart to Heart Conversation สัมผัสกันด้วยหัวใจแล้ว เลข 12 ก็เป็นเลขเครื่องหมายที่เป็นเลขคู่นะคะ ไม่สิ้นสุดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกที่ไม่สิ้นสุดในส่วนของความผูกพันตั้งแต่ นานมาแสนนานแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเวลาที่คุณเจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่าผูกพันกันจิตใจมากๆนะคะ มีความรู้สึก heart to heart conversation นะคะ คุณจะรู้สึก ผูกพันกันด้วยหัวใจนะคะ ดังดวงใจที่ ตามหากันมานานแสนนานเหลือเกิน แล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นมากๆ เวลาที่ได้เจอกันนะคะ แล้วเขาก็จะรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยที่เวลาที่ได้เจอกับคุณ ไม่อยากจากคุณไปนะคะ ถึงจะอยู่ไกลแค่ไหนก็จะร่ำร้องคร่ำครวญที่จะอยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็อยากที่จะเด็ดหัวใจคุณไปครอบครองแน่นอนเลยนะคะ คุณ สำหรับทุกๆคนใน Random EP ที่ 33 นี้นะคะ กับ คอนเทนต์ของเรานะคะ หัวใจคุณผูกพันกันจึงได้มาพบกันในชาตินี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น ไกด์ไลน์นะคะ ในส่วนหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานที่จากผู้อ่านไพ่แล้วก็จากหน้าไพ่ที่ สื่อ ให้ได้สัมผัสความรู้สึกนั้นกันนะคะ อาจจะเอียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเปลี่ยน location นะคะ แล้วก็มุมของห้องใหม่นะคะ โต๊ะใหม่ เพราะฉะนั้นยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กับ Random ของเราขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วก็ทุกๆเรื่องเลย มีความสุขมากๆนะคะ และแต่งงานกับรักแท้ของคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ